รวมกันร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะรวมกันร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เงียบ
เงียบกิ๊บ
ตอนนี้ท่านกำลังชมนะครับ
การ ฟิตติ้งละครฟอร์มใหญ่
ถูกต้องครับวันนี้
ของ Exact บัลลังก์เมฆครับ
บัลลังก์เมฆ
ซึ่งก็จะเป็นการพบกันระหว่าง
สมบัติเมธานี
ไม่ใช่ครับ
กรุงศรีวิไล
การพบกันระหว่างคุณมอสปฏิภาณคุณสมชายเหมกะ
และ
คุณอ้อมพิยดาและผมครับ
สอนรามเทพิทักษ์ครับด้านหลังคือเฉาสมชาย
ใช่
เดี๋ยว
ครับ
สัมภาษณ์กันสองคนแล้วให้คุณ background สัมภาษณ์กันสองคนแล้วให้คุณ background
อ้าว
บรรยากาศการฟิตติ้งเสื้อผ้าของละครเรื่องบัลลังก์เมฆเวอร์ชันล่าสุดนี้ มีทั้งความสนุกสนานและเป็นกันเองมากๆค่ะ เพราะทั้งสามหนุ่มทีนไอดอลยุค เก้าสิบ อย่างคุณหนุ่มศรราม คุณมอสปฏิภาณและคุณเต๋าสมชาย ที่ได้มารวมตัวเล่นละครเรื่องเดียวกันเป็นครั้งแรก งานนี้จึงถือเป็นกำไรของผู้ชมจริงๆค่ะ
นะครับ
ก็รอประมาณเกือบยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีนะครับกว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่มอส
ครับ ใช่ครับ
กับพี่เต๋ากับพี่หนุ่ม
ฮะ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นมิติใหม่ของวงการที่ที่เราสามคนจะมายืนร่วมกันนะครับโดยมีนางเอกคุณภาพก็คือน้องอ้อมพิยดา นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่มันน่าตื่นเต้นแค่ความรู้สึกของตัวผมเองเนี่ยแค่ใบปิดที่มีเราสี่คนเนี่ยมันผมน่าสนใจมากว่า เราจะทำอะไรกัน นะครับสำคัญคือว่ามันเป็นบทประพันธ์ที่ดี
พี่มอสรับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นเกื้อครับคือเป็นคนที่อยู่ในบ้านของปานรุ้งครับใกล้ชิดที่สุดแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ไปตกล่องปล่องชิ้นกัน
ก็ถือว่าพี่มอสก็เป็นคนที่แบบแอบชอบปาลุงมาตลอด
อ๋อฮะ
อ่าส่วนผมอะไม่อยากบอกว่า
ครับ เล่นเป็นอะไรครับ
ทหารเรือครับ
มีคิดว่าเหมาะไหมกับบทเล่นเป็นทหารเรือ
อืมเหมาะครับผมอยากเล่นด้วย
ชอบเลยใช่ไหม
ไม่ฮะได้เจอคุณเนี่ยได้เจอคุณได้เจอคุณเนี่ย
ปากหวานเดี๋ยวไปตีเลยตีเลย
อืมส่วนคนข้างหลังเราเมื่อกี้คุณสมชายเหมือนกัน
ครับ
เขาเล่นเป็นสามีคนแรกของปานลุง
เล่นเป็นเพย์บอย
ชื่อ ชื่อว่าชูแนมเราเนี่ย รักกับปานลุงแต่ดันไปแบบพ่อแม่คุมถุงชนก็เลยไม่ได้เจอกันเขาก็เลยไปคบกับชูแนม
ครับ มา ครับ
ชูแนมได้ทำให้ธุรกิจของปานลุงเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยล้มละลายหมดแล้ว
อืม
เกื้อก็มาคอยดูแลสุดท้ายก็ผมก็จะมาเจอปานลุงอีกทีหนึ่งในช่วงวัยที่ลุล่วงไปแล้ว
ส่วนคุณอ้อมพิยดาที่จะต้องรับบทหนักในบทของปานรุ้ง ตัวละครที่รักลูกและพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูก ซึ่งณช่วงชีวิตของเธอตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้เข้าใจความรู้สึกของตัวละครปานรุ้งอย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าย้อนไปสามสิบปีที่แล้วไม่มีวันเข้าใจค่ะเพราะเรายังไม่มีลูก <laughs> ยังไม่มีลูกยังไม่เข้าใจแน่ๆพอมีลูกเองแล้วแล้วเราเลยเข้าใจว่าแบบทุกขณะจิตคือเราแบบคิดถึงเขาดูแลเขาเอาใจใส่เขากว่าเขาจะเติบโตไปแต่ละวันเนี่ยชีวิตเราจะมีแต่เขาเขาเรียกว่าเป็นการผูกมัดเป็นห่วงอะคำว่าห่วงมันถูกต้องเลยแล้วก็ไม่มีวันขาดจากชีวิตของเราจนกว่าจะหมดลมหายใจ ก็อาจจะด้วยเหตุผลนี้มั้งพี่บอยถึงให้ โอกาสเล่นเรื่องนี้นะคะก็เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นแม่แล้วแล้วก็จะเข้าใจ ได้ดีเพราะว่ามันค่อนข้างจะ หนักมากสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกแล้วมาเล่นบทนี้ด้วยตัวเรามันต้องเป็นประสบการณ์จริงๆถึงจะรู้ว่าไอ้คำว่ารัก โดยไม่มีเงื่อนไขมันคืออะไร คุณสามีทั้งสามคนนะคะมันกันแน่นอนเพราะว่าทั้งสามคนนี้ก็ตัวพ่อทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยผ่านประสบการณ์มาเยอะทุกคนจะต้องออกมาเตรียมปล่อยของใส่กันตุ้มๆคุณผู้ชมก็สนุกแน่นอน
จาก character แล้วผมว่ามันใช่ ซึ่งผมว่ามันมันถูกต้องถูกที่ถูกเวลาและสำคัญคือมันน่าสนใจ
พวกเราสามคนนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำให้บัลลังก์เมฆนะครับสนุกที่สุดนะครับยังไงก็เจอกันได้ติดตามชมให้ได้นะครับ
เรามาดูนะฮะว่า สามพระเอก กับหนึ่งนางเอกคนไหนจะพิชิตหัวใจนางเอกได้
โอ้โห